เฮ้ย สั่งวะ เฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชม คนบ่ทันตายก็หมดตอมแหละ สวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้สิพาไปตักน้ำ น้ำบ่มีใช้บ่มีกิน นี่สิไปตักประมาณว่า หลักปลายพุ่นแหละความไกลฮะ เอาไปเลย
จ้าแพ้
นี่มีตุกน้ำ ตุกน้ำสามตุก ไปกับ อีดำนี่
หนึ่งโอนเดียว
Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go. เอ้ยเข้าทางใดนี่ เออ ทางใดนี่ ทางใดนี่ ไปบ่นี่
เป็น อย่างสับเด็
โอ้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  นี่แล้ว เอา เสร็จได้ บ่ เอามาฮอดจุดแล้วพี่น้อง ตอนอันนั้นบ่ได้ถ่ายอยู่หันมันทางมันเปื้อนหลาย ทำบ่ได้ ไปครับ นี่ทางนี้ บ่มี
เลยอะไร
นี่ส่วนอ้อยเขา พวก มีดินมีดอนนี่เบิ่งติ นั่นแหละน้ำบ่มีก็ ต้องตามหาแหละ ตามหาบ่ได้ คือเพิ่นว่า คันใจประสงค์สร้างกลางดงก็ว่าหม้อ คันว่าใจขี้คร้านกลางบ้านก็ว่าไกล พุ่นใดพี่น้องใด อันนี้แหละใจประสงค์สร้าง
โอ้
คันบ่หาบ่ตักก็บ่ได้มันต้องไปล่ะ นี่ อยู่นี่ เอา จับ นี่ นี่ จุดมันนี่ นี่จุดของเราเนี่ย มาเฮาเช็คนี่ เอ้า มันคือว่า มันคือว่าบ่ลมวะ พอมันระวังเด้อน้ำมันใส่เด้อ มันคือบ่ลมนะ มันเป็นอะไรนะ โอ้ยควาย น้ำมันออกแห้งอยู่พี่น้อง เอ้ยทำไมมันไม่ลมวะ เฮ้ย คิดแล้วแต่เบื้องต้นแล้วเนี่ย แต่เบื้องต้นแล้วนี่ ก็คือแต่เบื้องต้นแล้วนี่น้ำ มันมันยากเลย ก็คือแต่เบื้องต้นแล้วนี่ ทอขยัดทอได้ทอมันอันนั้น มันก็อันนั้นเลยได้นี่ได้ เอาใส่เลื่อยบ้างตัดมาก่อนเลย เอาเลื่อยเลื่อยขึ้นมา ให้มันล้มท่อเลย ลำบากพี่น้องเอ้ยเฮา สิแหละน้ำบ่มีเลย มันบ่ไปหาก็บ่ได้ แน่ โอเคปะนี้ ใช่ลูกเฮา ลูกเฮาอยู่ใช่ พวกมาส่งน้ำก็เข้าบ่ส่งเด้ ว่า คนเฮามันก็อยู่บ่ได้แล้วขาดน้ำ โอ้ย ใส่กระตองนี่ก็ซ้ำ อันนั้นเนาะ
ซักมันก่อนซักมันก่อน
เออชักมันก้อนคันบ่จับนี่ จับตินี่
ไปจับพวกมันบ่หนีดอก
เอาพี่น้องเอ้ย วิธีชีวิตให้มันในก็สิว่ากันเด้อ โอ้ ใส่เบิ่งแทนนี่ นี่ ลองพี่น้องสิว่าสะอาดร้อยก็บ่สะอาดดอก สามร้อยก็บ่สะอาด อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเป็นช่องใหม่ คันว่าเราต่อตัวนี้เนาะ ต่อปึ๊บสิหันซื้อซื้อทอแล้วต่อ ดับสองลักบ่แล้วขยันแต่ หาเฮือนสองลัก สองลักนี่ก็ สองพันเนาะ สองพัน สองพันเมตร ทอ โค้งหนึ่ง สามร้อย สามโค้งเก้าร้อยหกโค้ง หกโค้งเจ็ดโค้ง เจ็ด เจ็ดสามสิบเอ็ด สองล้านเอ็ด บ่ได้ คันว่าซื้อท่อนี่เฮาไล่ว่าท่อ พวงหนึ่งสามแสน อันนั้นเขาเฮาเห็นเขาลงใน Facebook หั่นดอกว่าพวงหนึ่งสามแสน ท่อพี่สาวแต่ว่าแท้จริงเอ่อจักสิได้หรือบ่ช่างพยานบ่ได้ช่วงนี้เงิน อันใดของชีพอันใดก็แพง ค่าขนส่งอีกมันไล่กิโลหนึ่งหั่นเท่าใด
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน เจ็ดโค้งนี่มันสิจักกิโลบัดนี้สิบ่เข้าสี่ห้าล้านพุ่นบ่ อันใดก็ จุกหมดนะ แฮงเฮาคนหาเงินบ่ได้นี่ จักสิเฮ็ดแนวใดแหละ อันนี้คันบ่ตักก็ น้ำสิกินบ่มีบัดนี้
ตักแล้วก็เมื่อทอกใส่
วันนี้ก็
แอ่ง
แป้งโป้มแป้งก็แป้งได้บัดนี้น้ำบ่ขึ้น เขาคิดว่าน้ำมันท่อแตกบ่สุดท้ายบ่แม่นน้ำมันบ่ถึงบ่ฮอดท่อบัดนี้ท่อก็ ยาวเติบได้สิบสอง สองเมตรหั่นลงลงพื้นหั่น อันน้ำบาดาลหั่นสิบสองเมตร มันยังบ่ฮอดน้ำเซย กว่าบ่ฮอดหั่นมันเดอะใส่โฟมของเขาหั่น บัดนี้พวกเฮาหั่นบ่มีน้ำสิใช้แล้ว สิซักสิล้างสิหดสวนหดหญ้าบ่มีแล้ว เอาย่อ เอาตุกนั้นมา เอาเข้าไป เอาออก หายแล้วนะสั่งดอกบัดนั้นตัดมัน
อืม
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 มันจะชุดเบาๆตัวเปื้อนก้นมันหันแห้งยากได้หันได้ เปื้อนช่องเปื้อนเสื้อเอง
แบบนั้นจึงยอ
เฮาคันดินเฮาอยู่นี่เขาพอจะเฮ็ดเฮือนอยู่นี่แล้วนะ นี่อยู่หม้อบนนี้โลดอยู่ใกล้ใกล้กับน้ำโลด บ่สน สบาย บ่หาไปไกล เนาะ มีดินซื้อนี่ เฮือนท่านก็ปะเฮือนเฮือนในเขาเอิ้นว่าเฮือนในนี่เฮือนนอก อยู่นอก คันมีดินเนาะเฮ็ดเฮือนอยู่นี่เลยสบาย อันนี้ก็ มีน้ำจังซี่ก็ขุดหนอง ขุดหนองเลี้ยงเลี้ยงปลา ทำว่าเลี้ยงปลาดุกนี่ก็บ่หาขุด บ่แม่นว่าสิเฮ็ดหนองใหญ่เต เนาะท่านผู้ชมเนาะ ใครมีเงินใครก็สนับสนุนเด้อ อื่นบ่สนับสนุนสนับสนุนน้ำกินนี่บ่มี ว่าไป <laughs> หยอกหยอกพี่น้องหยอก โอ้ย จักตุกน้ำอยู่เฮือนนี่ยัง เฮ้ย อีสังวะ เฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชม คนบ่ทันตายก็หมดตอมแหละ อุ้ย ตาย ตายสิเป็นอันนี้ เอ๊ะ
กดอีก
เอ๊ะฉันเป็นนี่วะ บ่ทันตายได้เว้ยคนได้เว้ย เจ้าเฮ็ดโลนเลยบ่ได้ได้ผิดได้ โอ้ย พวกนี้บ่มีจรรยาบรรณเว้ย มันมาโลโลเลเล คันว่าทางงามหั่น อยู่นี่แหละไวกว่าไปตักดีกว่าสิไปตักอยู่ลุ่มหั่นอยู่แย่กัน อยู่ลุ่มก็มีเขาต่อใส่เอ้าย่อย่อไป
ตักบดน่าจะยอ
เอาหมดก็ มันคาตี้ตัวนี้คันบ่ออก ใครตี้ทำ อันนี้น้ำสิซักเครื่องก็บ่มีบัดนี้สิจักคิดจั่งใดล่ะ สิได้ลงลงห้วยแหละลงห้วยลงห้องแหละ ซักเครื่องสิได้ลงห้วยแหละ ลงห้วยเด้อน้องเด้อ อันนี้แหละมัน กดหน่วงกดหน่วงทวงดึงการพัฒนาแทนที่ เราเฮ็ดเวียกแนวอื่นแหละอยู่เรือนนี่ ไปมาอยู่เรือนนี่เวียกบ่เกิด หาตักน้ำน้ำก็ใกล้บัดนี้ กดและกดหน่วงและอัน ว่าเรื่องการพัฒนานี่มันช้าช้าเด้อยู่นี่เด้ สิได้เฮ็ดตัวอื่นก็บ่ได้เฮ็ด ไปผู้เดียวก็บ่ได้อีกทางก็บ่บ่เป็นอีก ก็ไปสองคนจับ เลยเอาตัวนี้ฮอดฮอดจักลัก จะเข้าสองลักปลายหั่นแหละ ที่สองลัก จำเต็ม แม่นบ่บ่แม่น อันใดก็กดหมดนะเฮานี่ นับแต่ปัญหาสุขภาพนี่แหละแทนที่แหละเฮาอายุการส่ำนี้ก็ ยังแข็งก็แข็งแรงหั้นแหละ หาเงินหาทองต้องได้ได้หั้นแหละ ยกตัวอย่างคือเขาแข็งแรงได้เขาไปหาเงินหาทอง บัดเฮาแหละสุขภาพ พยาธิมันกดหน่วง ไปป่าไปดงบ่ได้เลยพี่น้องเฮาคือเฮานี่ เฮ็ดเวียกหนักยังบ่ได้นี่ คือกระตุกน้ำสิเฮาย่อยังบ่ได้ คันถ้าไปผู้เดียวไผสิย่อบัดนี้สิยก นะมันตัวนั้นแหละปัญหา เฮ็ดให้การพัฒนาก็ กดหั้นแหละช้า บ่ทันหมู่ หมู่นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเองก็ยังนับหนึ่งอยู่หั่น สองสองบางทีก็ลงฮอดหนึ่งอีก อันกินยานี่ซ้ำว่ากินข้าวพุ่นน่ะพี่น้องเลย คันบ่กินก็เฮ็ดแนวใดก็จำเป็นต้องกินยา
หมดเลย
จะบ่กินก็บ่ได้เนาะ เนาะ แล้วเนาะนี่ นี่ก็ มาตักน้ำแล้วนี่ เลาะหาน้ำบ่แม่นบ่แม่นง่ายเด้อพี่น้องเด้อ ความมันยุ่งมันยากนี่ นี่เข้ามาทางนี้นี่ น้ำใสบ่มีเออ เทวดาเอ้ย มาช่วยเด้ ฝนตกหนักเบิ่งน้ำท่วมเบิ่ง แถวนี้นี่ นี่สะออนแต่ดินเขาพี่น้อง ดินตัวเองบ่มี วาสนาคนผู้น้อย เออ นี่แหละเขาก็อยู่ใกล้นะบ่แม่นของคลินได้เขามาตักอยู่นี่ ไกลกว่าเฮาอีก เขายังมา เอา ตะเวนขึ้นสูงตอนนี้พี่น้อง สิมืดๆเด้อ น้ำออกอยู่บ่บ่ฮั่น <laughs> ตามหาน้ำตามหาน้ำซ้ำตามหาผู้สาวพุ่นได้ แม่นของคลินได้ เอา ตามหาผู้สาวกันแนวนี้แหละ คันผู้สาวมักคันไกลส่ำใดก็ยังไปนะ บัดบ่มักคันอยู่มอก็ยังบ่ไป